สวัสดีครับผมทีครับ วันนี้ผมมายืนอยู่ที่ปากซอยศาลาธรรมสพน์ที่ 11 แขวงและเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร ผมกำลังจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมที่ดินอีกหนึ่งแปลง ซึ่งอยู่ในซอยนี้นะครับ จากปากซอยเข้าไปหาที่ดินมีระยะทางเพียงแค่ 330 เมตรเท่านั้นนะ และตอนนี้ผมก็ได้พาทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินอยู่ข้างในนะฮะที่ดินเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายมือของทุกท่านนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด 112 ตารางวา มีความกว้าง 14 เมตร ลึก 32 เมตรนะฮะที่ดินหันหน้าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ความโชคดีของที่ดินแปลงนี้นะครับ คือมีบ้านพักอาศัย นะครับ เพื่อนบ้านเนี่ยนะครับปลูกบ้าน โอ้โหถือว่า สภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยดีเยี่ยมทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายมือ ฝั่งขวามือหรือฝั่งด้านหน้าเนี่ยนะฮะ ปลูกบ้านเดี่ยวไว้เป็นเต็มไปหมดเลยนะฮะ และที่ดินตรงปาก ที่ดินตรงหน้าถนนตรงหน้าที่ดินเนี่ยนะครับ มีความกว้าง 5 เมตรทีเดียว มีระบบไฟฟ้าประปานะครับ ผ่านเรียบร้อยนะครับที่ดินเนี่ยนะครับถือว่าพร้อมใช้นะครับ อาจจะมีต่ำกว่าถนนบ้างเล็กน้อย เนื่องจากถมไม่นานนะครับ หากท่านใดนะครับ ที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ราคาเพียงต่อตารางวา 25,000 บาท หรือทั้งแปลง 2,800,000 บาทนะครับผม หากท่านใดที่มองหานะครับที่ดินในโซนพุทธมณฑลสาย 2 สาย 3 นะครับ หรือศาลายา หรือไม่ว่าจะเป็นศาลาธรรมสพน์นะครับ ที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นที่ดินที่ดีทีเดียวนะครับผม นะจากที่ดินตรงนี้นะครับออกไปปากซอยนะครับ ไปถึงพุทธมณฑลสาย 2 ก็มีระยะทางเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นนะ หรือท่านต้องการที่จะเดินทางไปที่มหาวิทยาลัยนะครับมหิดลนะครับศาลายาก็ใช้ระยะเวลาเพียงเล็กน้อยนะฮะ หรือว่าจะเป็นท่านใดช้อปปิ้งนะครับที่เซ็นทรัลศาลายาก็ถือว่าโอ้เดินทางอีกไม่กี่นาทีเช่นเดียวกันนะครับ มหาวิทยาลัยทองสุขนะครับมหาวิทยาลัยธนบุรีต่างๆเนี่ยอยู่โซนนี้ทั้งหมดเลยนะฮะและถนน และยังมีถนนเชื่อมต่อระหว่างนะครับ ถนนบรมราชชนนีนะครับ อีกหลายซอยทีเดียวนะครับ ท่านใดสนใจสามารถสอบถามได้ที่ 0870168991 Line ID 5959TEE ช่อง YouTube TNM2 Channel ช่องเพจ TNM ขายที่ดิน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ